สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ วันนี้เราก็มาปล่อยกุ้งขาวกันนะครับ วันนี้เราปล่อยประมาณเจ็ดหมื่นพี่หมึกนี่ที่ไหนนะครับเนี่ย
องครักษ์
ครับนี่พี่หมึกครับพี่หมึกสุดหล่อแล้วครับอันนี้บ้านอะไรนะครับพี่
บ้านองครักษ์ บ้านองครักษ์
บ้านองครักษ์ตำบล
ตำบลผัดกงดี
ตำบลไผ่กองดิน อำเภอบางปะมะ
ใช่ใช่
ครับนี่ครับอำเภอมัจฉาภาชีจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ <laughs> นี่ครับปล่อยกุ้งเจ็ดหมื่นแต่คนเยอะเลยนะครับ นี่สามัคคีกันมากนะครับ เนี่ย อันนี้ของพี่นี่ครับปล่อยอะไรนะ แร่ธาตุอะไรนะ
แร่ธาตุน้ำทะเล
แร่ธาตุน้ำทะเลเอามาจากไหนครับพี่
ก็ที่ร้านซื้อที่ไหนมาวะ ปากทางไออาร์ต
อ๋อ แร่ธาตุน้ำทะเลนี่มันเป็นผงใช่ไหม
อ่าใช่เป็นตระกูลแร่ธาตุ
อ๋อ คือมาใช้แล้วมัน ติดดีกว่า
อ่าอัตราการติดจะดีกว่าตัว
อ๋อติดดีกว่า อ๋อ
ที่เคยนะที่เคยนะมันก็ดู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 ตัวหน่อย
อ๋อ แล้วอันนี้ที่ที่สีน้ำที่มันจะจะออกสี
มากับแร่ธาตุ
อ๋อ แร่ธาตุได้สีสีฟ้าอย่างนี้เลยเหรอพี่ อ๋อ
ตรงนี้เลย
อ๋อ
เขาเรียกแร่ธาตุน้ำทะเล
แร่ธาตุน้ำทะเล นี่ครับอันนี้ก็คือปล่อยปล่อยแบบกั้นคอกเนาะ ไม่อันนี้ปล่อยแบบกั้นคอก
อ่าใช่
นี่ดูปล่อยแบบพิถีพิถันมากแล้วครับ
ชัวร์หน่อยไม่กั้นคอกไม่ค่อยชัวร์
นี่ครับ ถ้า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 ปล่อยไม่ติดจะถือว่าลูกกุ้งไม่แข็งแรงนะ แบบนี้นะถือว่าเจ้าของบ่อเตรียมงานดีมาก อันนี้ที่เจ้าของบ่อชื่ออะไรนะครับพี่ พี่พี่สมนึกนะครับนะครับสมนึก ครับก็ ขอบคุณพี่สมนึกนะครับ แล้วก็แฟนพี่ชื่ออะไรนะ
แอน
ฮะ
แอนแอน
พี่แอนนะครับนี่ครับนี่ครับแอนแอนมดนะครับ แต่ตัวไม่เหมือนมดเนาะ <laughs> อย่าพูดแล้วโกรธนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าคนคนคนพูดพูดปากไม่ดีเนาะ <laughs> ครับโอเคครับขอบคุณพี่สมนึกแล้วก็พี่ แอนมากนะครับ ที่ใช้ลูกบริการลูกกุ้งของเรานะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ